สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาทำทุเรียนสูตรใหม่ให้พี่เกมกินนะคุณผู้ชมเพิ่งคิดได้สดๆใหม่ๆเมื่อกี้เลย
สูตรอะไรอีก
เขาเรียกว่าทุเรียนเผาดิน
ทุเรียนเผาดิน
ใช่
แล้วใครเผา
ผมเป็นคนเผาแต่ใช้ดินในการโปะแล้วก็ไปเผาอีกที เนี่ย ดินเหนียวนี่
อ่ะ
เอามาโปะ
ตามสูตรเขาคุณผู้ชม
<laughs>
<laughs> ทำยังไงก่อนบอกคุณผู้ชมสิ
เอาดินมาพอกครับ อย่างนี้เลย เนี่ย
วันนั้นเรากินทุเรียนเผาไปแล้วนะคุณผู้ชม ทุเรียนอบปี๊บนะครับ แล้ววันนี้มาอีกแล้ว คิดค้นเมนูใหม่มาให้ผมกินอีกแล้ว
เมนูแปลกเมนูแปลก
เอาดิน เอาดินเหนียวพอกเข้าไป
ไม่เจ็บมือด้วยนะ
เนาะ
ไม่โดนหนามนี่ <laughs>
แล้วจะทำอะไรต่ออะไรเงี้ย ฮะ
แล้วก็ โปะโปะให้มันรอบทุเรียนเนี่ย
อ๋อ โปะรอบทุเรียน
แล้วเราก็ไปลงไฟ
โอเค เรามาดูสูตรมิสเตอร์นนท์นะครับผม วันนี้เขาจะทำทุเรียนอะไรนะ
ทุเรียนเผาดินครับ
ทุเรียนเผาดิน
ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็ก่อไฟไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ก่อไฟรอแล้ว
อ๋อ โอเคครับผม อันนี้ใช้ดินเหนียวหรือว่าใช้ดินอะไรครับผม
ดินเหนียวครับ
ดินเหนียวนะครับ อ๋อ มันจะหอมหรือเปล่าดินเหนียวอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> น่าจะหอมแหละ ดิน
อืม
หินมาเป็นก้อนเลย
ใช้ดินเหนียวในการพอกทุเรียนนะ สูตรนี้ยังไม่เคยกินเลยคุณผู้ชมแต่เกิดมา
ทำเบาๆนะเดี๋ยวดินมันจะตก
อืม มีสองลูกเหรอ
ลูกเดียวดิ
อ๋อ ลูกเดียวนะครับอ๋อ
ลูกจะได้เป็นสองลูก
สองลูก ผมเห็นสองลูก
แปลกๆหน้าตานะ
อ๋อ <laughs> พอดีตาไม่ค่อยดีคุณผู้ชมเห็นเป็นทุเรียนสองลูก
<laughs>
อืม เอา เอา เดี๋ยวเอาพอกแบบนี้ พี่ว่าเอาน้ำใส่ดีกว่ามั้ง เอาน้ำใส่มันแช่ๆหน่อยไป
มัน มันแข็งนะ
อ่า แป๊บน้ำใส่อีกนิดนึง แล้วลูกที่สองเอาไว้ทำอะไรลูกที่สอง
มันมีลูกเดียว
เอาลูกเดียว ผมเห็นไปสองลูก
คุณเบอร์อะไรครับ <laughs> คุณเป็นอะไร
ผมเห็นสองลูกคุณผู้ชม เอานึกว่าจะเผาสองลูก อีกลูกหนึ่งดำอยู่แล้วนะ
ฮะ
เออ เนาะ
ลูกไหน
ทุเรียนอ่ะ เออลูกเงาะ
ไหน
ลูกเงาะ
ไม่มี
เอาไม่มี อ่า โอเค
อีกด้านนึง ผมต้องตั้งก่อนนะอย่างนั้นอ่ะ
เอาไว้ให้อยู่นะ ไม่อยู่เผื่อมันรุดนะ
นี่กดไว้แน่นตักเลยเนี่ย
เพราะเราต้องเผานะ เนี่ยดินมันต้องแฉะๆหน่อย
เอาน้ำใส่นะให้มันเหนียว
ใช่ นี่
เหมือนก้อนดินเปล่าๆเลยนะ
อืม โอ้ย อืม แล้วลูกน้อยทำอะไร
นี่
ลูกน้อยนั่นเดี๋ยวเก็บไว้
มันมีลูกเดียว
อ๋อ ลูกเดียวเหรอ
ไอ้อย่างของไอ้เนี่ยดูอะไรหรือเปล่าหรือไม่ใช่ทุเรียนเหรอ
อ๋อ <laughs> พี่เห็นอีกลูกหนึ่งนะเนี่ย อ๋อ ลูกแฝดนะครับคุณผู้ชม ลูกแฝด อ๋อ
ไม่มีหรอกมีลูกเดียว
มีลูกเดียวใช่ไหม ก็ดูยังไงมันก็เจอลูกแฝดอยู่ดีอะคุณผู้ชม
กุ๊ก
เนี่ย
รอ
ทุเรียนลูกแฝดอะ
ไม่มี
ไฟติดแล้วคุณผู้ชม พร้อมแล้วเร็วๆ
ได้แล้ว
อือหือ
<laughs> เอ้ยเหมือนไข่ไดโนเสาร์เลย
เสร็จแล้วยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับคุณผู้ชม แล้วเราทำอะไรต่อ
เอาลงไฟเลยครับ
เอาเราเผาไฟเลยใช่ไหมโอเค
ใช่แล้ว
จัดการครับผม หนักไหมน่ะ
อุ้ย
อื้อหือ
มันเพิ่มมาหลายโลอยู่เนี่ย
อื้อหือ
หนัก
ไปคุณผู้ชมเผาครับผม บนไฟเลย
อ๋อ
นั่นแหละ หาเรื่องจริงเลย อีลูกหนึ่งลูกเล็กกับเผาไหม
ไหน
นั่นน่ะ
ไหนล่ะ
ตอนนี้ก็นั่งเฝ้าจนจะมืดจะค่ำแล้วครับคุณผู้ชม
รอดินมันแห้งไง
เออเราต้องใช้ทุเรียนอะไรนะ ทุเรียนดิบเหรอ
ใช่พี่เกมต้องทุเรียนดิบ
ทุเรียนหามใช่ไหม นี่ โอ้โห
นี่ข้างๆนั่นแตกแล้ว
สุดยอดเลยครับผม เมนูสร้างสรรค์นะคุณผู้ชม ได้ยังครับ
ได้แล้ว
ได้เหรอ
เอาเลย
เอาห้าเอาแล้วเหรอ
เอาเลย
โอ้โห ให้คุณผู้ชมดู
ดินมันแตกแล้ว
ดินแตกแล้วนะครับนะคุณผู้ชม นี่ครับผม ดำปีเลยครับผม อันนี้เราอบเนาะ อบข้างในเนาะ ข้างนอก ข้างนอกดินมันจะไหม้ใช่ไหม
ใช่
แต่ข้างใน
เราเผาข้างนอกไง
ไม่เหมือนกับการอบปี๊บหรือว่าการเผาใช่ไหม
ไม่
แล้วเราเผาเนี่ย เปลือกทุเรียนมันจะไหม้นะครับผม แต่นี้เปลือกทุเรียนยังมีอยู่ ความร้อนจากดิน
อุ่นอยู่ข้างใน
มันก็จะไปอบเนื้อทุเรียนข้างในเนาะ
<laughs> ใช่ ผมว่าหอมแน่นอน
อ่า ต้องหอมใช่ไหม
ต้องหอม
หอม นุ่มละมุน ด้านนนจะแก่ไงเนี่ย
เอาหาอะไรมาทุบครับ
ทุบเลยเอาทุบเลย
ทุบเลย
ทุบเลย
ทุบให้ดินมันแตก
เลยลุยเลย
บนนี้นะ
อืม ทุบตอนนี้แหละ เพราะว่ามันมืดแล้ว ค่อยๆทุบ
อืม นี่มันจะแตก
อ๋อ แต่แตกเนาะ ทุเรียนก็แตกอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม
ใช่
มา ตอนนี้เราเอามาขึ้นบนบ้านคุณผู้ชม มันมืดครับผม แกะครับผม
อืบ
ร้อนอยู่ ร้อนอยู่นะเนี่ย
ร้อนมากเลยเลยไม่ร้อนอยู่อะ
แต่เนื้อทุเรียนสีสวยมากเลยนะคุณผู้ชม ถ้าเป็นแสงธรรมดานี่จะสวยมากเลย อันนี้มันมืด อ่า แกะมาได้มาก้า
ร้อน ร้อนเวอร์เลยอะ
เฮ้ย เนื้อไม่เละด้วยนะ
ไม่เละไม่เละ
เราใช้ทุเรียนที่หามๆนะคุณผู้ชม เราไม่ต้องใช้ทุเรียนสุกเกินนะ
งัดออกมาได้ไหมเนี่ย แน่ได้แล้ว
นี่
โอ้ย มาคุณผู้ชม
อุ้ยแบบ ภูใหญ่ซะด้วย
อุ้ยอันนี้สวยมากเลยอะ
ภูใหญ่ด้วยอ่ะ เป็นไง
สุดยอด <laughs> สูตรนั้นคือแบบว่า ไม่ผ่านเลยสูตรนี้ผ่านกว่าเลย มันหอมมากเลยอะแล้วฉ่ำคุณผู้ชมไม่เละด้วยนี่ เนื้อยังเป็นแบบว่าพอดีเลย อืม ได้สูตรใหม่แล้วพี่เกม
ถ้าแบบทุเรียนมันไม่สุกเรามาเผาเลยคุณผู้ชมผมแนะนำ แต่ทุเรียนลูกเล็กๆเนาะไหน
อืม
ลูกเล็กแต่เนื้อเยอะมากเลย้อ่ะ
อุ ย
โอ้โห ไหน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  ไหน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 โอ้โหคุณผู้ชม
สุดยอดมาเพื่อเจ็ด โอ้แต่ฉ่ำมากเลย
โอ้โห แล้วทำไมมันเนื้อเยอะขนาดนี้เม็ดทำไมลีบขนาดนี้ อันนี้เป็นทุเรียนลับแลนะคุณผู้ชม
อืม
อือหือ
โอ้โห very good
ให้ผู้คิดค้นเมนูกินเม็ดเดียวพอคุณผู้ชมแต่ทีนี้ผมจะกินแล้วภูใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม โอ้โหเมนูที่เรายังไม่เคยทำมันก็สนุกนะครับแล้วก็เราก็มันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่
ใช่
เราก็อาจจะได้รสชาติที่แปลกใหม่นะครับผม
แต่แนะนำถ้าจะถ้าจะทำอย่างนี้นะผมว่าเผาดีกว่าง่ายกว่า
อาจ อยู่ที่คนชอบว่าอร่อยหรือเปล่าอยู่ที่มุมมองว่าทำเพื่ออะไร ทำแบบนี้ทำไมนะครับผมถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่รู้เราทำเราถึงรู้
ดูหล่อด้วย เพราะว่าทำ
เดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีคร
เลัยครับทำก่อนคนอื่นดูหล่อ
บ อ่าโอเค
ใช่
นี่